ศิลปะ ป สี่ สาระที่สอง ดนตรี หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลง เครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากลแต่ละประเภทมีรูปร่างลักษณะและเสียงแตกต่างกัน เมื่อนำมาบรรเลงก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน ซึ่งเครื่องดนตรีแต่ละประเภทยังมีวิธีการใช้และการดูแลรักษาที่แตกต่างกัน จึงควรดูแลรักษาอย่างถูกวิธีและจะทำให้เครื่องดนตรีคงทนและใช้งานได้นาน ประเภทของเครื่องดนตรีไทย ในสมัยโบราณมนุษย์ได้ประดิษฐ์คิดค้นสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การผิวปาก การเป่าเขาสัตว์ การยิงธนู การตีเกราะเคาะไม้ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงต่างๆ มนุษย์จึงได้คิดค้นเครื่องที่ทำให้เกิดเสียงที่เรียกว่าเครื่องดนตรี เพื่อเป็นสิ่งที่สร้างความบันเทิงใจและสนุกสนานให้กับมนุษย์ ชนชาติไทยส่วนใหญ่มีนิสัยชอบการร้องรำทำเพลง ชื่นชอบเสียงดนตรีและนิยมประยุกต์ใช้เครื่องดนตรีให้เกิดเป็นเสียงต่างๆ เครื่องดนตรีของไทยส่วนใหญ่ทำจากวัสดุ อุปกรณ์จากธรรมชาติ เช่น ระนาดกรับขลุ่ยทำจากไม้ ซออู้ทำจากกะลามะพร้าวและไม้ เครื่องดนตรีไทยแบ่งตามวิธีการเล่นเป็นสี่ประเภทดังนี้ หนึ่ง ประเภทเครื่องดีด เป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากไม้ มีสายผูกติดกับไม้ขึงให้ตึงใช้นิ้วมือหรือที่ดีดดีดสายให้สั่นสะเทือนทำให้เกิดเสียง เช่น พิณน้ำเต้า จะเข้ กระจับปี่ ซึง สอง ประเภทเครื่องสี เป็นเครื่องดนตรีที่ทำมาจากไม้ หนังสัตว์ มีสาย มีกะโหลก เสียงขนาดต่างๆ ทำให้เกิดเสียง โดยการเสียดสีกันของวัสดุในตัวเครื่องดนตรี จนเกิดเป็นเสียงดังกังวานไพเราะ เช่น ซอสามสาย ซอด้วง ซออู้ สาม ประเภทเครื่องตี เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงด้วยการตีหรือเคาะ แบ่งออกเป็นสามประเภทดังนี้ สามจุดหนึ่ง เครื่องตีที่ทำมาจากไม้ เช่น กรับคู่ กรับเสภา กรับพวง ระนาดทุ้ม สามจุดสอง เครื่องตีที่ทำมาจากโลหะ เช่น ฉิ่ง ฆ้องวงใหญ่ โหม่ง ฉาบ ระนาดเอก เหล็ก สามจุดสาม เครื่องตีที่ขึงด้วยหนัง เช่น ตะโพน กลองยาว กลองทัด สี่ ประเภทเครื่องเป่า เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงด้วยการเป่า แบ่งออกเป็นสองประเภท เครื่องเป่าที่ไม่มีลิ้น เช่น ขลุ่ยเพียงออ ขลุ่ยอู้ ขลุ่ยหลีบ เครื่องเป่าที่มีลิ้น เช่น ปี่ใน ปี่นอก ปี่ชวา ปี่ไฉน สรุปเครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็นสี่ประเภทได้แก่ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่า แต่ละประเภทมีรูปร่าง ลักษณะ เสียง และวิธีการบรรเลงแตกต่างกันไป เมื่อนำมาบรรเลงร่วมกันจะเกิดเป็นบทเพลงที่ไพเราะ เครื่องดนตรีไทยเกิดจากการประดิษฐ์คิดค้นขึ้นเองของชนชาติไทยและพัฒนาสืบทอดต่อๆกันมา มีการพัฒนาดัดแปลงไปตามยุคสมัย เช่น สมัยสุโขทัยมีเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีและเครื่องเป่าประกอบกัน เช่น ปี่ ฆ้อง กลอง ตะโพน จากศิลาจารึกวัดพระยืนจังหวัดลำพูน สมัยอยุธยาและสมัยรัตนโกสินทร์มีการพัฒนาและปรับปรุงดนตรีไทยอย่างต่อเนื่อง โดยประดิษฐ์เครื่องดนตรีใหม่ๆ เช่น ระนาดทุ้มเหล็ก ระนาดเอกเหล็ก เพิ่มกลองทัดในวงปี่พาทย์จากหนึ่งลูกเป็นสองลูก เสียงของเครื่องดนตรีไทย เสียงของเครื่องดนตรีไทยเกิดจากการทำให้วัตถุต่างๆของเครื่องดนตรีเกิดการสั่นสะเทือนด้วยการดีด สี ตี และเป่า ด้วยน้ำหนักที่ผ่อนเบาแรงของการดีด สี ตี เป่า ทำให้เสียงของเครื่องดนตรีแตกต่างกัน บางชนิดเสียงสูงแหลม บางชนิดเสียงทุ้มต่ำ ซึ่งเสียงเครื่องดนตรีแต่ละประเภทมีดังนี้ หนึ่ง เครื่องดนตรีประเภทดีด เสียงดนตรีเกิดจากการดีดสายให้สั่นสะเทือนและบรรเลง หรือเล่นด้วยการใช้นิ้วมือหรือไม้ดีด สายของเครื่องดนตรีเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดเสียงที่ไพเราะ เช่น เสียงของจระเข้จะมีเสียงที่กังวานสดใส เสียงซึง มีเสียงไพเราะนุ่มนวล สอง เครื่องดนตรีประเภทสี เป็นเครื่องดนตรีที่มีสายนิยมเรียกว่าเครื่องสี เสียงของเครื่องดนตรีเกิดจากการสีหรือการลากคันชัก มีเสียงแตกต่างกันขึ้นอยู่กับขนาดของสายและรูปทรงของเครื่องดนตรี เช่น ซออู้จะมีเสียงทุ้ม ซอด้วงจะมีเสียงแหลมสูง สาม เครื่องดนตรีประเภทตี เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงจากการจากแรงกระทบ เสียงของเครื่องดนตรีประเภทนี้เสียงทุ้มดัง เครื่องดนตรีประเภทตีมีวิธีการทำให้เกิดเสียง เช่น การนำไม้ตีกลองตีบนหนังหน้ากลองแล้วเกิดเสียง การนำไม้ตีระนาดตีบนผืนลูกระนาดแล้วเกิดเสียง สี่ เครื่องดนตรีประเภทเป่า สิ่งที่ทำให้เครื่องดนตรีประเภทเป่ามีเสียงดังคือความสั้นยาวของเหลาลำโพงปี่ รูเป่า และลิ้นปี่ เมื่อเป่าจะทำให้เกิดเสียงสูงต่ำแตกต่างกัน เช่น ปี่ในจะมีเสียงแหลมสูง ขลุ่ยอู้จะมีเสียงทุ้มต่ำ ประเภทของเครื่องดนตรีสากล เครื่องดนตรีสากลเป็นเครื่องดนตรีที่แสดงเอกลักษณ์ของชาวตะวันตก ซึ่งเป็นผู้คิดและประดิษฐ์ขึ้น เมื่อเพื่อนำมาใช้บรรเลงเพลงในโอกาสต่างๆ และนำคำพูดที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนามาดัดแปลงระดับเสียงจนเกิดเป็นทำนองที่นำไปร้องในโบสถ์ ต่อมามีการบันทึกทำนองเพลงเป็นตัวโน้ตและพัฒนาเรื่อยๆมาจนปัจจุบัน เครื่องดนตรีสากลนั้นมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันไปเช่นเดียวกับเครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีสากลแบ่งออกเป็นห้าประเภทดังนี้ หนึ่ง เครื่องสาย เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียง โดยการทำให้เกิดการสั่นสะเทือนความตึงของสายทำให้เกิดเสียงที่ต่างกัน เช่น ไวโอลิน เชลโล กีตาร์ ดับเบิลเบส สอง เครื่องเป่าลมไม้ เป็นเครื่องดนตรีชนิดเป่า ตัวเครื่องดนตรีทำจากไม้ แต่ปัจจุบันมีการนำวัสดุอื่นๆมาใช้แทนไม้ เช่น โลหะ พลาสติก นำมาทำเป็นเครื่องดนตรี เช่น คลาริเนต ฟลูต โอโบ สาม เครื่องเป่าลมทองเหลือง เป็นเครื่องดนตรีชนิดเป่า ตัวเครื่องดนตรีทำจากโลหะ มีเสียงทุ้มต่ำ สูงแหลมแตกต่างกันไป เช่น ทรอมโบน ทรัมเป็ต เฟรนช์ฮอร์น ทูบา สี่ เครื่องตีกระทบ เป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากโลหะและที่ขึงด้วยหนังกลอง แบ่งเป็นเครื่องตีที่มีระดับเสียงและเครื่องตีที่ไม่มีระดับเสียง ที่มีระดับเสียง เช่น เบลไลรา ระฆังราว ที่ไม่มีระดับเสียง เช่น กลองต่างๆ ฉาบ แทมบูรีน ห้า เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว คีย์บอร์ด เป็นเครื่องดนตรีที่มีปุ่มกดเรียงกันเป็นแผง ใช้นิ้วกดเพื่อให้เกิดเสียงต่างๆตามความต้องการของผู้เล่น ภายในตัวเครื่องจะมีกลไกที่ทำให้เครื่องดนตรีเกิดระดับเสียงต่างๆ เช่น ออร์แกน เปียโน อิเล็กโทน สรุปเครื่องดนตรีสากลเป็นเครื่องดนตรีตะวันตก ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบันมี ห้า ประเภท ได้แก่ ประเภทเครื่องสาย เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องตีกระทบ เครื่องประเภทลิ่มนิ้วคีย์บอร์ด แต่ละประเภทมีรูปร่างลักษณะเสียงที่แตกต่างกัน เสียงของเครื่องดนตรีสากล เครื่องดนตรีสากลแต่ละชนิดมีเสียงที่แตกต่างกันตามรูปร่างลักษณะของวัตถุที่ใช้ทำเครื่องดนตรี และวิธีการทำให้เกิดเสียง เช่น เปียโนและคลาริเนต แม้ว่าจะบรรเลงด้วยโน้ตตัวเดียวกัน ความดังเบาเท่ากัน แต่เสียงของเครื่องดนตรีก็จะทำให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์ความรู้สึก และจินตนาการที่แตกต่างกันออกไปตามเสียงของเครื่องดนตรีเหล่านั้น เครื่องดนตรีสากลมีวิธีการทำให้เครื่องดนตรีเกิดเสียงได้โดยการสี ตี เป่า และกดหรือดีด จึงทำให้เสียงของเครื่องดนตรีแตกต่างกัน ซึ่งเหมือนกับเครื่องดนตรีไทย การใช้และดูแลรักษาเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีแต่ละประเภทมีคุณลักษณะและการใช้งานที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงจำเป็นที่เราต้องศึกษาวิธีการใช้ดูแลและเก็บรักษาเครื่องดนตรีแต่ละชนิดให้เข้าใจและถูกต้องเหมาะสมตามประเภทของเครื่องดนตรี เพื่อให้เครื่องดนตรีมีอายุการใช้งานยาวนานและพร้อมใช้งานอยู่เสมอ เครื่องดนตรีแต่ละประเภทมีลักษณะแตกต่างกัน วิธีการดูแลรักษาเครื่องดนตรีจึงแตกต่างกัน จึงจำเป็นต้องดูแลรักษาและใช้งานให้ถูกต้องเพื่อยืดยืดอายุการใช้งาน หนึ่ง เครื่องดนตรีไทย วิธีการใช้การดูแลและเก็บรักษาเครื่องดนตรีไทยที่ทำจากไม้ เช่น กรับ ซอ ขลุ่ย กรับวิธีการใช้ ตีให้ผิวกระทบกัน ขณะตีต้องจับทางโคนของกรับเสมอ การดูแลและเก็บรักษาไม่ควรเช็ดด้วยผ้าเปียกเพราะไม้จะเกิดรอยด่าง เมื่อใช้เสร็จแล้วใช้ผ้าแห้งเช็ดและเก็บไว้ในถุงเพื่อป้องกันฝุ่น ซอด้วง ซออู้ ซอสามสาย วิธีการใช้ ควรระวังไม่ให้กะโหลกซอกระแทกของแข็ง ไม่ควรใช้ไม้เคาะกะโหลกซอหรือลำตัวที่ทำจากไม้ ก่อนเล่นควรทายางสนที่หางม้าก่อนเสมอ หลังการใช้ทุกครั้งควรผ่อนสายของเครื่องดนตรีพอประมาณ การดูแลและเก็บรักษา ทำความสะอาดกะโหลกซอ คันทวน คันชัก และสายด้วยผ้าแห้งที่สะอาด นำเครื่องดนตรีเก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันการกระทบกระเทือน